Oh no!
สวัสดีครับ พบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาล้างหัวฉีดเตาแก๊สตัวนี้นะครับ หัวฉีดเตาแก๊สตัวนี้นะครับ มันตันนะครับ หัวฉีดพวกนี้พอเราใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะตันได้สูงนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกเขม่าแก๊สพวกคราบน้ำมันเข้ามาติดอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ ซึ่งวิธีถอดตัวนี้นะครับ ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้นะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาได้แล้วนะครับ เราก็มาแกะตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ มันจะมีสกรูอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ นี่นะครับ มันคือสกรูแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราถอดสกรูเสร็จนะครับ เราก็สังเกตนะครับว่ามันถอดมายังไง เดี๋ยวเวลาใส่เข้าไปมันก็ต้องใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับข้างในเนี่ยมันจะมีสปริง แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คืออันนี้ส่วนหนึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแหวนตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้สวมแบบนี้นะครับ ทุกท่านจำไว้ให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับหันขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วก็มีสปริงนะครับ แล้วสังเกตตรงนี้มันมีฟันออกมาตรงนี้นะครับ ฟันเหล็ก ตรงนี้ ตัวนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฟันตรงนี้ต้องมาเข้าล็อกกับตรงนี้นะครับ จำเอาไว้ให้ดีนะครับ ตัวนี้ส่วนนี้เราก็เอาออกเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ครีมนะครับ ใช้ครีมจับตรงนี้แล้วก็ ง้างมันออกนิดนึงนะครับ ก็ ตัวลวดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็เอาตัวยิงสะเก็ดไฟเนี่ยเอาออกนะครับ เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนอย่างนี้นะ ส่วนนี้เราก็เก็บไว้นะครับ ส่วนส่วนนี้เราก็เอามาล้างนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการล้างนะครับ วิธีการล้างเราก็ ใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงทาสีก็ได้เล็กๆนะครับ หรืออาจจะเป็นแปรงระบายสีน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ นี่นะครับมันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เราดึงออกมาล้างเลยนะครับ ตัวนี้ วิธีล้างตัวนี้เราก็เอาใช้แปรงนะจุ่มๆน้ำมันนิดนึงแล้วก็มาขัดขัดขัดอย่างนี้นะครับ ขัดขัดขัดอย่างนี้นะครับ ขัดให้น้ำมันเข้าไปในรูนะครับ แล้วเรา ก็หาลวดนะครับ เล็กๆแบบนี้นะ ลวดหรือเป็นอะไรก็ได้ที่มันเล็กๆขนาดนี้ที่มันค่อนข้างแข็งแรง มันไม่หลุดไม่ขาดนะครับ อันนี้คือผมใช้สายไฟเบอร์ของสายไฟเน็ตนะครับ สายเน็ตหรือสายโทรศัพท์นะ มันจะมีพลาสติกไฟเบอร์หุ้มอยู่ข้างในนะ เราก็ปอกมันออกมานะครับ แล้วเราก็เอามาแยงเข้าไปในรูนะครับ เดี๋ยวทุกท่านดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ เวลาแก๊สเข้านะ แก๊สมันจะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วมันจะออกตรงนี้เข้าไปหัวกะโหลกนะครับ แล้วตอนที่เราจุดไฟเนี่ยแก๊สมันก็จะเข้าส่วนหนึ่งเข้ามาข้างล่าง แล้วก็ตัวจุดสะเก็ดไฟก็จะระเบิดตรงนี้ แล้วไฟก็จะจุดนะครับ ทีนี้เราก็เอาลวดเนี่ย แยงเข้าไปในรูนะครับ ในนี้มันจะมีรูนะครับ รูเล็กมากนะครับ เท่ากับรูเข็มนะครับ แล้วก็แยงเข้าไป เห็นไหมครับ เนี่ย มันก็จะโผล่มาบนนี้นะครับ เนี่ย แล้วรูข้างล่างนี้นะครับ ก็ลองล้างด้วยนะครับ เนี่ย แยงเข้าไปนะครับ แยงแยงแยง เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นคราบสีดำอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย น้ำมันเบนซินนี่มันจะไปละลายพวกคราบฝุ่นคราบน้ำมันต่างๆออกได้นะครับ เราล้างเสร็จนะครับ เราก็สะบัดนะครับ สะบัดให้มันออกมานะ จะมีพวกเศษดำๆออกมาตามรูนี่นะครับ แล้วเราลองส่องนะครับ ส่องเข้าไปแล้วมันทะลุออกมา มันไม่มีอะไรตัน ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่ตันแล้วนะครับ ใช้ลมปากเนี่ยมันไม่แรงเท่ากับลมเครื่องปั๊มลมนะครับ มันจะแรงนะครับ มันก็จะเป่าพวกเศษฝุ่นเศษตะกอนต่างๆออกไปหมดนะครับ ทีนี้ตัวนี้เราล้างเสร็จนะครับ เราก็มาล้างตัวนี้มั่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีพวกคราบขับเมาคราบน้ำมันอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็หา ไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับ มา ดันตรงนี้นิดนึงนะครับ ดันนิดนึงอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกคราบต่างๆที่อยู่ตรงสปริงข้างในเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันมันจะได้หลุดออกมานะครับ ดันเสร็จแล้วก็ล้างต่อนะครับ ก็สะบัดสะบัดนะครับ จะใช้ตัวเป่าลมเป่าก็ได้นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับ ผึ่งลมไว้รอให้มันแห้งแล้วก็ประกอบกลับคืนที่เดิมนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราผึ่งลมจนแห้งแล้วนะครับ เราก็มา ประกอบกลับขึ้นไปนะครับ วิธีประกอบก็เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับ ก็คือ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ จะสังเกตว่า ในนี้มันจะมีรู แล้วก็ไม่มีรูนะครับ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิดนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็เอาแฉกเนี่ยหันขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะ ใส่ให้ตรงมุมมุมแหลมๆตรงนี้มันหันมาข้างบนนี้อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสปริง ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ สปริงเสร็จก็เอาอีกด้านหนึ่งนะครับ ข้างนี้นะ ใส่ประกอบเข้าไปนะครับ ก็เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ สังเกตนะครับว่ามันจะมีฟันตัวนี้นะครับ ฟันตัวนี้กับตัวนี้ให้มันมันไปชิดกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตะกรูขันเข้าไปนะครับ ขันไปตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอเคหลังจากที่เราใส่ได้แล้วนะครับเราก็ลองหมุนดูถ้ามัน หมุนได้แท็กก็คือมันเข้าล็อก อ่ามีเสียงแท็กอย่างนี้นะ โอเคอย่างเงี้ยแสดงว่าเปิดได้นะครับ ก็ใช้ได้ทีนี้เราก็ใส่ตัวยิงสะเก็ดไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัวสปริงใส่ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เอาคีมจับตรงนี้นะครับใส่เข้าไปล็อก ล็อกของมันนะครับอย่างนี้นะครับยึดไว้อย่างนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับก็สามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ไม่ต้องซื้อตัวใหม่นะครับ ผมก็เคยซื้อเคยสั่งมาในคลิปที่แล้วนะครับสั่งมาใช้มันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าพอเราใช้ไปนานๆสัก สองสาม ปีนะครับมันก็จะกลับมาตันนะครับ ถ้าพวกสปริงเอ้ยพวกอะไรพวกนี้มันไม่เสียนะพวกสายพวกอะไรท่อพวกนี้ มันไม่ขึ้นสนิมมันไม่เสียนะมันก็ยังใช้ได้นะครับมันแค่ตันตรงนี้เฉยๆนะครับ โอเคครับก็สำหรับวิธีการล้างตัวหัวฉีดเตาแก๊สตัวนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครที่เจอปัญหานี้ก็ ลองเอาวิธีนี้ไปล้างดูนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ